เล่นหูขี้กูไม่ต้องมากูกลางตูดมาแล้ว
อุ้ยอี มึงไปหาคำพูดนี้มาจากไหนวะเหี้ยทุเรศจัดๆเลย
กูเรียนรู้มาจากหัว
ควาย
โอ้ยที่กูปามาแหละ
เหรอ
Yes sir
อืม เข้ามายัง
ยัง ไม่อ่ะ
กู ยืนอยู่หลังมึงไอ้ควายไม่ไปหานู่นหาแม่มึง
มึงนึกอย่างรอมึงดูดิเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจะได้เจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ เน็ตช้าซะเหลือเกินเหี้ยรับไม่ได้เดี๋ยว
อย่างนั้นก็ไม่ช้าเท่าเซลล์สบอกโอ้ไม่มีอะไร
อ๋อเหรอ ฉะนั้นกูใช้พวดตีหัวมึงได้อะไอ้เหี้ยกูบอกคำเดียว
อะไรนะ
อย่างนั้นกูใช้พวดตีหัวมึงได้ไอ้เหี้ยกูบอกคำเดียวเดียว
ไม่ชอบเลย แปะ โอ้ยอย่าช็อต feel กู เร็วเร็วมันไปไอ้เหี้ย
<laughs> บายบาย โอ้ยกูเหนื่อยใจเหี้ย เนี่ยมึงเห็นตรงนู้นป่ะ ก้อนหินเว้ยมันคือก้อนหินไม่มีอะไรหรอก
เห็นก้อนที่อะไรกูเห็นอ๋อ
<laughs> เราต้องไปหาเชื้อเพลิงมาเติมเว้ยงั้นมึงจะอยู่รอดไม่ได้เพราะว่ามันจะมีทั้งหมาป่า
แมง เมาแมงเมาแมงเมา
แมงเม่าพ่องไหนวะ
แมงเมาแมงเมา
ไหนแมงเม่าไม่มีอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย <laughs> เหี้ยมึง โจรมาอีเวน
อุ้ยไอ้ทำไม่เจอเลยกะ
มี
มันจะกูไอ้
มึงมึงขับขับให้หน่อยอีเวน กูจะตายแล้ว
พ่อมัน
กูจะยิงให้ไง
กูตกรถกูตกรถ
โอ้ยเหี้ยกูจะตาย
เอา เป่าไม่เสียงมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะกูไม่เห็นอ่ะ
กูตายคาที่นั่งเลยอ่ะ